อ๋อ
เป็นไงครู
นี่ นี่
ช่วงบ่ายนะจะเลื่อนลงช่วงเช้าจะเลื่อนขึ้น
ถ้าตามนี้ก็ตู้ดับเพลิงไหมน่ะน้องอ่านถูกปะ
นี่
บ่จำเป็นต้องไปฮอดยุโรปอเมริกานี่มาประเทศไทยนี่ก็ได้เห็นแล้ว นี่ ปอด มาเทื่อหนึ่งสองคันได้บ่
ก็ได้ว่าเป็นร่างคนละร่างที่มาวันนี้จะพาครัวไป
ฮะจะขึ้นลิฟต์
ขึ้นลิฟต์
โอ้ อุ้ย อันนี้เป็นโทรศัพท์บ่
แม่นเวลาฉุกเฉินเด้
โอ้
วันนี้จะพาครัวไปสะพาน
ไปสะพาน
ไปสะพานทางเดินเนี่ย
สะพานทางเดิน
สะพานที่บอกก็เลยว่า
ป้า
มีบันไดเอ้าลิฟต์มาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่ โอ้
อ่ะแต่ครัวต้องระวังมารยาทห้ามเสียงดังนะครัว
น่า ไปทางใดทางใด
อ่ะกดเลย
กดทางใด
ที่สองเลขสอง
เลขสองอยู่ใส่เลขสองอันนี้ติ อู้อุ้ยมันปิดเอง
โอเค
โอ้ยเพียงแต่กดมันก็ปิดเองโอ้ยอยู่นี่บ่นี่
ดีใจว่าพานักเรียนมาเด้อ
โดยโดยอู้ดู มันอีหยังนี่มันขึ้นมันลง
โอ้โห
อ๋อขึ้นชั้นสอง
และครัวจะตะลึงสิ่งนี้ครัวไม่เคยเห็นนะครัว ตรงนี้ครัวไม่เคยมา
พี่โบมีสองคน <laughs> โดยบ่เคยมาจักเทือ
ไป
ไปทางไหนต่อ
โอ้คนในไทยเลยวะคนในไทยเลยวะโอ้
โอ้ ปอด
เฮ้ย คนไหนไทยเด้อ ไทยเด้อ
ว้าว
ขออนุญาตไทยกับหัวหน้า
<laughs> ขออนุญาตถ่ายแหละ
ขอแล้ว
อ๋อ
โอ้โห ไป วันนี้พาครัวมาดูแต่ครัวต้องดูตอนที่รถไฟวิ่งมานะครัว
ความเจริญ ของประเทศไทย อ๋ออู้นี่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 ไอ อันนี้มันทางรถไฟลอยฟ้าแม่นบ่
แมน
ปอ
มานี่ครัวมานี่มานี่มานี่
ด ใสใส
นี่คือทางรถไฟ
โอ้ ปาดมีกล้องวงจรปิดไล่เถอะ <laughs>
ครัวยืนตรงนี้
ใสใส
นี่เห็นทางปะ
อู้ พุ่น
เดี๋ยวให้ครัวรอตอนรถไฟมาเด้อ
โดยโดยโดย
ครัวจะได้เห็นความตื่นเต้นอีหยังล่ะ
ยนยนยน
ย่น
ยนมาแล้ว อ๋อ
ย่นใหญ่
ประเทศไทย
เดี๋ยวรออีกใจหนึ่งรถจะมา
โอเคพุ่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ครัวรถมาแล้วครัว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นบ่ตื่นเต้นบ่เอิ้นนักเรียนมาเบิ่งแหน่ลูกศิษย์ลูกศิษย์
ทาง มาเด้อมาเด้อลูกศิษย์ครูออมาเบิ่งพุ่น โอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
้ อันเขาเอิ้นมา คือแต่อันไส้เดือน
ฮะ
<laughs> คือแต่ไส้เดือน
คือวางสัน
มันยาว
ครูออนะว่าโชคดีนะ
โชคดีที่สุดที่ได้มาเห็น
จะมีคนอิจฉาครูออด้วยเนี่ย
เอา ບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງໄປຮອດຢູໂຣບ ອາເມລິການີ້ ມາປະເທດໄທນີ້ກໍໄດ້ເຫັນແລ້ວ ນີ້ ປາດ ມາເທື່ອໜຶ່ງສອງຄັນໄດ້ບໍ່
ก็ได้เพราะว่าเป็นร่างคนละร่างที่
โอ้ นี่ โอ้ โอ้ มัน อุ้ย อุ้ย ว้າວ ພຸ້ນ ໄປພຸ້ນແລ້ວ ຖ້າເບິ່ງມັນຈະໄປທາງໃດ ໄປຊື່ໆບໍ່ ໂອ້ຍ
เป็นจังไดครัวเป็นจังได
ໄປຊື່ໆໜ້ອຍເນາະ
ไปซื่อๆครัว
โอ้ ตางึด เอ้า
ตรงนี้ครัวตรงนี้
ทางใด ทางใดอ้าย ป๊าด
ดูหน้าตาครัวคือยิ้มมีความสุขแท้
โอ้ มาประเทศไทยนี่บ่มีความสุขนี่บ่ให้ว่าเลยแหละ
โอ้โห
ตื่นตาตื่นใจอ่ะ ตื่นเต้น
นี่ครูอ
ป๊าด พ่อเอ้ยแม่เอ้ย
เฮ้ยอยากอายลูกศิษย์เด้อยากอายลูกศิษย์เด้
อ๋อ สถานีหมอชิตนะนี่
ไปเราจะไปกัน
ป๊า ด ทาง
ครูอสังเกตไหม ตรงเนี้ย จะเป็นเหมือน
เออเขาเฮ็ดอย่างอันนี้นายนี่
เหลืองๆเป็นขั้นๆนะครูอ ก็คืออันนี้จะให้อย่างที่บอกว่ามีผู้พิการทางสายตาเนาะ
อ๋อ
เวลาเดินไปแล้วปุ๊บและจะเป็นเหมือนพื้นที่ต่างระดับ
อ๋อ
พื้นที่ต่างระดับเนาะนี่
แล้ว ก็จะให้เขาจับแบบนี้เนาะ
จับแล้วเขาก็จะเดินพื้นที่ต่างระดับก็จะต่ำไปเรื่อยๆต่ำไปเรื่อยๆได้ครูอ
อ๋อ ให้เขาจับอันนี้ แล้วก็มา
สุดยอดนี่ฝรั่งยังชอบเลย
นี่เขายังถ่ายคลิปให้
ฝรั่งยังถ่ายคลิปเลยประเทศไทยที่สุดยอด
ป๊าดนี่ อันนี้กลางกรุงเทพนะ
อันนี้กรุงเทพอันนี้คือหมอชิต
อันนี้กรุงเทพนะ
และนี่
เบิ่ง อันนี้แม่นหยังนี่ ตู้ดับเพลิง ป๊า
อีหยังล่ะ
ด ถ้าตามนี้ก็ตู้ดับเพลิงไหมน่ะ น้องอ่านถูกปะ
นี่สาวลาวครูสาว
เขาเอาใส่ ดับเพลิง
กรณีฉุกเฉิน
อ๋อ
นะต้องมีนะฮะเห็นไหม
ทางดับเพลิง
ทีนี้จะพาครัวไปดูตรงนี้ครัวสิ่งที่คือไฮไลท์อยากจะพาครัวมา
ทางไหนทางไหน ทางไหนอีกทางไหนอีก
คือทางเลื่อน
อยู่ไส
อยู่ทางหน้าเฮาเด้อ
ทางหน้า มีทางเลื่อน ป๊า
วันนี้ดูหน้าตาครูออนี่รู้สึกว่ายิ้มนะฮะ
หมดมือเลย แข้วแห้งหมดมือเลย
คือ
ป๊า
ครูออมานี่คือเรียนรู้นะครับแล้วก็ได้เห็นไหมมีรูปไหมครู
เออ
จุดนี้ครูออคือไม่เคยมา
บ่
และจุดที่ได้เห็นรถไฟวิ่งข้างล่างคือครูออไม่ได้เคยเห็น
แม่นบ่เคยเห็น
วันนี้ถือว่าคุ้มค่ามากครูออกับการได้มาเห็นดิ
แม่น อ๋อ
แล้วครูออมีอะไรอยากจะบอกลูกศิษย์ไหม
มี ถ้ามีโอกาสอยากให้มาเบิ่งเด้อ อยากให้มาสัมผัสให้เห็นตัวจริงว่าประเทศไทยเจริญไปไกล
โอ้โห
ไปไกลเจริญไปไล่ไปไกลเนาะ เกินที่เราเห็นอยู่ในโลกโซเชียล แล้ว บอกแล้วบอกอีกจะเว้าทุกคลิปเลยเนาะ คือเขารักษาความสะอาดประเทศไทยนี่รักษาความสะอาดนี่เห็นบ่ นี่ เห็นบ่ขี้เหงื่อ เห็นบ่ขี้ฝุ่น บ่เห็นเลย ພຸ້ນ ยาวไปฮอดພຸ້ນ บ่เห็น บ่เห็นเลย ขี้ฝุ่นบ่เห็น ขี้เหงื่อเนาะ ความเป็นระเบียบเนาะ วินัยของคนไทย โห ป๊าด ไปทางใดก็อยากเบิ่งกว่า ป๊าด มาทางนี้ก็แม่นป่า
วันนี้ก็ดีใจได้พาครูออมานะครับ รู้สึกว่าจะยิ้มตลอดทางเลยครูออครับ
ยิ้มมีความสุข อันนี้ยิ้มความสุข ยิ้มมีความสุข โอ้ย
ยิ้มมีความสุข และนี่คือสิ่งที่อยากจะให้ครูออให้บอกลูกศิษย์ได้เรียนรู้ว่าครับ ตู้ดับเพลิง
นี่
ตู้ดับเพลิง
เขาเอาไว้ดับตอน
มีเกิดอัคคีภัยฉุกเฉิน
อ๋อ ถ้าว่ามีอัคคีภัยแล้วเขาจะเอามาดับเพลิง ดับไฟ ແມ່ນ ຍິ້ມແບບບໍ່ຫຸບແຂ້ວເລີຍທຸກຄົນ.
ບໍ່ຢາກອາຍນັກຮຽນແດ່ບໍ່ເນາະ?
<laughs> ຮະ?
ບໍ່ຢາກອາຍລູກສິດແດ່ບໍ່?
ບໍ່ ກໍແນວເຮົາບໍ່ເຄີຍເຫັນເນາະ.
อ้าว และสิ่งที่บ่าวโบ้อยากให้คุณครูออนะ โดย ได้เห็นไฮไลท์คือตรงนี้เลยครูออ เห็นป้ายบ่
ป้ายทางเข้า
ทางเข้า
ອັນນີ້ບໍ່?
แม่น
นี่
และนี่คือทางเลื่อนที่เราไม่ต้องเดินครูออ
โอ้ ทางเลื่อน อุ้ย แม่น ย้อนแสงเนาะ
นี่ครูออเห็นบ่
ອໍ ນີ້ຖ້າບໍ່ໄດ້ມາເຫັນກັບຕາກໍຈະບໍ່ຮູ້ນີ້. ໂອ້ ມັນເລື່ອນແທ້ໆ. ອໍ
ເປັນไดครูออ
นี่ นี่
ช่วงบ่ายนะจะเลื่อนลง ช่วงเช้าจะเลื่อนขึ้น
น่า ເອົາ ມັນຄືເລື່ອນຂຶ້ນເລື່ອນລົງອ້າຍ?
คือมันเหมือนเวลาช่วงเช้าคนไปทำงาน
อ๋อ
เนี่ยก็จะให้คนเลื่อนขึ้น ตอนเย็นคนเลิกงาน ประมาณนี้ อันนี้บ่าวโบ้ก็คิดเองนะ
อ๋อ
ครูออเห็นบ่นี่ เลื่อนเองนี่
ນີ້ ມັນເລື່ອນເອງທຸກຄົນ ພຸ້ນ.
และครูออจะได้ยินเสียงตรงนี้ครูออ จะมีคนยืนพูดตรงนี้ครูออ
ຢູ່ໃສ ຢູ່ໃສ? ອໍ ຍັງວ່າຄົນຢູ່ໃສມາເວົ້າ. ໂອ້ ອັນນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ອຸ້ຍ ນີ້
ถ้าครูออระวัง ถ้ามีคนเรายืนตรงนี้บ่ได้เด้อครูออเด้อ
ໂດຍ.
นี่ตรงนี้เห็นไหม ครูออระวังนะบริเวณนี้ นี่ครูออดูนี่
ໂອ້ ອັນນີ້ມີອີກ.
นี่มีคนพูดด้วย
ນີ້ຄົນເວົ້າຢູ່ນີ້ เขาบอกให้จับราว
จับราวเอาไว้
ນີ້ ໃຫ້ຈັບອັນນີ້
เป็นยังไง ประเทศไทยดีบ่
ດີ ບໍ່ໄດ້ຍ່າງ.
นี่แหละทำเพื่อประชาชน นี่คือ
ອັນນີ້ຂອງແທ້ເນາະ ອັນນີ້ແຫຼະເພິ່ນເອີ້ນວ່າທຳເພື່ອປະຊາຊົນຂອງແທ້ແຫຼະນີ້.
ความสะดวกสบายนะที่อยากให้เห็นนะฮะ ก็คือฝากคลิปวิดีโอนี้ไปให้นักเรียนของครูออนะครับ น้องๆ ลูกศิษย์นะ ให้ได้เห็นนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเรียนรู้นะครับ ว่าประเทศไทยเป็นแบบนี้นะฮะ นี่คือความเจริญของประเทศไทยนะครับ เพื่อนบ้านเห็นแล้วคงอิจฉานะครับ เสียดายแทนนะ เสียดายแทนเพื่อนบ้านนะฮะที่ไม่มีโอกาส วันนี้บ่าวโบ้เองก็มีความเต็มใจที่จะพาครูออมาจุดนี้ ตรงนี้ครูออบ่เคยมา
ແມ່ນ.
บ่เคยมา
ครั้งแรกในชีวิตอ่ะ ได้มาเห็น ແມ່ນຫຍັງ ຢືນຊື່ໆ ມັນກໍໄປເອງອ່ະ.
อ๋อ ยืนซื่อ
ໂອ້ ຢືນຊື່ໆນີ້ ຄືແຕ່ເປັນຜູ້ວິເສດນະ. ບໍ່ແມ່ນຄູອໍເປັນຜູ້ວິເສດແລ້ວບໍ່ຕອນນີ້? เป็นคนวิเศษไปอีก 1 วัน <laughs> ຢືນບ່ອນດຽວແລ້ວໄປເອງຫັ້ນນະ.
อ๋อ ท่านผู้ชมครับ นี่คือสิ่งที่บ่าวโบ้เองพาครูออมาเห็นและสัมผัสด้วยตาของตัวเองนะครับ นี่คือความสะดวกสบายของประเทศไทย ครูออรู้สึกว่าครูออเห็นแล้วครูออชอบ ดีใจ ยิ้มนะครับ
ແມ່ນ.
นะฮะ ขอบคุณประเทศไทยนะ ขอบคุณเมืองไทยที่มีสิ่งดีๆ ให้พวกเราได้นำเสนอนะฮะ ขอบคุณประเทศไทยนะฮะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะ
ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ້.
ก็ฝากท่านผู้ชมเพียงเท่านี้กันแล้วกันนะฮะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ครูออด้วยนะครับ ครูออลดานะฮะ
ຝາກຊ່ອງແດ່ເດີ້ สบายดี
ช่องอะไร ช่องอะไร ช่องอะไร
ช่องครูออลดา ไปกดติดตามให้แດ່เด้อทุกคน
สวัสดีครับ
<laughs>